พ่อมาเบิ่งอีกเด้อค่ะนี่ อ่ะค่ะ กำลังจีน้อยนะคะ พ่อจีน้อย โพนหนึ่งค่ะ โพนหนึ่ง เอิ้นพ่อมาเบิ่งหม่องมันไว้เด้อค่ะ ต้องขึ้นอีกแท้ๆ หลายเด้อค่ะ เดี๋ยวกิมโชว์มันก่อนนะคะเนาะ แม่นค่ะ บ่ พ่อขึ้นใหม่ค่ะ ขึ้นใหม่ ขึ้นใหม่ แม่ถ่ายให้แหน่ แม่ถ่ายให้แหน่
ก็บ่เห็นแล้ว บัดนี้จังซี่
นี่ค่ะเด้อ จิ้มให้เบิ่งเด้อค่ะ นี่ นี่ค่ะ นี่เด้อค่ะ จิ้มให้เบิ่งค่ะ เบิ่งนี่ค่ะ ปุ้งอุ้มนี่ค่ะ
เออ มันออกไปพุ่น
นี่ค่ะ อันนี้เอาทีละทางไปก่อนนะคะเด้อ นี่ค่ะ แม่เบิ่ง ฮึด เบิ่งอุ้มนี่ค่ะ เบิ่งอุ้มนี่ค่ะ จิ้มเบิ่งกันเด้อค่ะเด้อ ขึ้นมาเบิ่งกัน
เบิ่งมัน ขาเบิ่งเหยียบ หัวแตก หัวแตก
ค่ะ แต่ค่ะ นี่ค่ะ กำลังขึ้นใหม่ นี่ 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 เบิ่งนี่ นี่ถอดขึ้นให้เบิ่งค่ะ งามๆ ป๊าด ถอดกะที่ถอด ปานเขาถอด เบิ่งแต่เพิ่นถอด เจ้าของก็มาถอด นี่ค่ะ มื้อนี้คนบ่ปานใด สามารถเอาลงให้เบิ่งได้ นี่ค่ะ นี่อีกเลยค่ะ
ที่ว่ามื้ออื่นสิออกค่ะ ที่
มื้ออื่น มื้ออื่นหวยออก
เฮ็ดเขาก็นั่ง
นี่นะคะ เบิ่งนี่ค่ะ นี่ เนี่ย นี่ค่ะ เนี่ย นี่นะคะเด้อ นี่ เบิ่งนี่ นะคะ กำลังขึ้นนะคะน่ะ นี่ค่ะ บ่ทันได้หมดเด้อค่ะเด้อ สิได้ใส่แว่นขยายเบิ่งเอาเด้อค่ะ เห็ดปวกป่านี่เบิ่งเด้อค่ะ มาค่ะเด้อ โอ้ย มันนำบ่เบิ่งเนี่ย โอ้ เพิ่นค่ะ เพิ่น ขาใหญ่ๆ แต่ว่าดอกบ่มี โอ้ย เบิ่งเนี่ย มีแต่ขา ใช่ล่ะ น้องน้อยว่าหั่น อยู่ไสล่ะ
โอ้ย ใต้เขี้ยใหม่
ตะเลียโตนแท้ ใต้ต้น ตะเลียโตนแท้ เนี่ย เอาแล้ว เอาหมดดีค่ะ คันบ่เอา เขาเจ้าสิเอา เพิ่นค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวหาอีกเบิ่งกันนะค่ะเด้อ